สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้นะครับมาติดตามภารกิจของท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับและข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้ขับหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมให้การต้อนรับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานมูลนิธิรัฐบุรุษในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในงานวันสถาปนาศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษหรือสรกมรปครบรอบปีที่สิบห้าณศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษบ้านซับใหญ่ตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว มาติดตามผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้ควบหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าผลของการปฏิบัติงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มแม่บ้านห้วยน้ำขาวเจ็ดแปดเก้ากลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโลงบ้านห้วยน้ำขาวหมู่ที่สิบสามหมู่บ้านคากลุ่มที่สองกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตเส้นใยธรรมชาติบ้านคาบ้านหนองธงหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองพันจันทร์ในงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นด้วยความเรียบร้อยประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดครับณพื้นที่ของอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ